ทีนี้ เมื่อสักครู่เนี่ยเรามีความยาวเหล็ก 630 มิลใช่ไหมครับ จำนวน 5 รูจะได้ระยะห่างเท่านี้ถ้า 10 รู จะได้ระยะห่างเท่านี้ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราอยากกำหนดตรงนี้ นะครับ กำหนดให้แต่ละรูห่างกัน 100 มิล มันทำไม่ได้ นะครับ วิธีที่จะทำได้ต่อไปนี้ก็คือ ให้เปลี่ยนเป็นโหมดคำนวณ จากโหมดโฮนะครับหรือว่าโหมดรูเนี่ย นะครับอ๋อขอไปโหมดรูเนี่ย ให้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนเป็นตัวสีเหลือง นะครับ คราวนี้เนี่ย เราอยากได้10รูอ๋อขออภัยฮะ เราอยากได้10รู นะครับ โดยที่ให้แต่ละรู ห่างกัน100มิลนะครับเราก็ใส่ไป100มิลหรือ10เซน enter เราก็จะได้ความยาวมาละ เห็นไหมครับ1093ก็คือความยาวเหล็กต้องเท่านี้ นะครับมากกว่านี้ได้แต่น้อยกว่านี้มันก็จะขนาดไม่ได้นะครับ วิธีวัดก็คือจากจุดเริ่มต้นใช่ไหม นะครับ ก็คือสมมุติ100มิลก็ มันไม่ได้เริ่มจุดจากจุดหัวตลับเมตรนะครับมันจะไปเริ่มที่10โดยคำนวณจากหัวตลับเมตรไป100มิลแล้วก็เจาะอย่างนี้ นะครับ ผมจะลองใส่ เท่านี้เสร็จแล้วกดโอเค นะครับ กดโอเคนะถ้าไม่โอเคมันจะไม่แล้วผมก็กด start แล้วกด start อีกที อันนี้พอดีผมเปิดโหมดให้มันตัดด้วยจะได้ขนาดแต่ว่าผมลืมปิดไว้นะครับ มันก็จะตัดมา เสร็จแล้ว นะครับ ถ้าจะ ทำอีกก็โดยที่เอาขนาดเดิมแล้วก็แค่ใส่เหล็กเข้าไปแล้วกดสตาร์ทซ้ำได้เลย แล้วกด สตาร์ท ข้างในตรงนี้มันจะมีใบตัดนะครับต้องระวัง จะเห็นใบตัด ทีนี้เรามาลองดูเป็นแบบ step เห็นไหมเรากดหนึ่งครั้งปุ๊บ cam กดอีก ค่อยไป แล้วกดอีก เห็นไหมฮะกดอีกที แล้วกดอีกที กดอีก มัน ก็คือมันทำงานทีละ ครั้งนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือเอาไปเจาะสักรู2รูแรกแล้วดูว่า เราตั้งค่าตรงหรือเปล่า ถูกตามที่เราต้องการให้มันทำงานออกมาหรือเปล่านะครับ ถ้าถูกต้องเราก็ปลดออกแค่นั้น มันก็จะออโต้ นะครับ โอเค ก็น่าจะมีอยู่2โหมดหลักๆที่ใช้นะครับ ก็คือคำนวณตามรูหรือว่าจะกำหนดเอาแต่ละรูห่างเท่าไหร่ นะมี2โหมดนะครับ ที่เหลือโหมดอื่นๆ ผมว่ามันจะ เยอะไป นะครับอ้อโหมดสีน้ำเงินนี่ก็จำเป็น อาจจะใช้บ้างก็คือ อันนี้มันเจาะไปแล้ว สมมุติเราต้องการรูเดียว สมมุติว่าเหล็กตัวนี้มันยาว 630 63 เซนอ่ะ เราต้องการเจาะรูกลางรูเดียว นะครับ หรือว่าคำนวณจากเจาะจากตรงกลางเนี่ยออกไปนะครับ โดยที่ไม่ได้คำนวณจากหัวเหล็ก คำนวณจากกลางเหล็กนะ เราก็จะใส่ เราก็จะเลือกโหมดเนี่ย แล้วก็เลือกสมมุติว่า2รูใช่ไหม รู แล้วกดโอเค นะครับ มันก็จะคำนวณจากจุดกึ่งกลางเหล็ก สมมุติว่าเหล็ก มันยาว มันยาว40 เซนนะครับ 40 เซนก็จะ รูห่างกัน100 มิล2รูก็จะได้อยู่ประมาณตำแหน่งที่20กับตำแหน่งที่30อย่างละรูถูกไหมครับ ถ้าอิงจากโจทย์ นะ โอเค ส่วน half full ก็เจาะทะลุกับเจาะทะลุ2หน้าพร้อมกันเลย หรือเจาะหน้าเดียวก็มีแค่นั้น นะครับสำหรับการตั้งค่าต่อมาเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่อง step ไอ้2 3เนี่ยจริงๆมัน add ได้ถึง หลายระดับมาก เดี๋ยวพาไปดูในคลิปต่อไป